สวัสดีครับพบกับผมผมเขียนดีโปรเกมนะครับผมวันนี้นะเราอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่าอะไรนะ In Plain Sight two นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญสองคนนะครับผมก็คือมิสเตอร์โฟนะครับผมกับมิสเตอร์ซิกนะครับผมนี่คือมิสเตอร์โฟนะปีกแดงมิสเตอร์ซิกก็คือเนี่ยแหละครับผม
อ่ะ
มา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 อย่าเรียกชื่อเล่นกันจริงๆนะเดี๋ยวเขารู้ครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อผมถ้าเป็นเขียนดีเรียกไปเถอะเพราะว่าเรียกเรียกไปเถอะ เขาก็รู้กันหมดทั้งประเทศแล้ว นี่เป็น
อ๋อ
อันนี้เป็นพวกคนที่มาใหม่ในกลุ่มเรานะครับเขามาสมัครเข้าใน clan ของ Blox Fruits นะครับผมนี่เราเป็นเอ้า อาร์ โอ วี มิมิสเตอร์ซิกมิสเตอร์ซิกเป็นมิสเตอร์ซิกมิสเตอร์ซิกเป็นกล้องวงจรปิดอะ
นั่นมิสเตอร์บิ๊กโอ้ไม่นะ
เออ
มิสเตอร์วัน มิสเตอร์วัน
มิสเตอร์วันเขามิสเตอร์วันเขาไม่ค่อยอยู่กับเราแล้วมิสเตอร์วันอะ
อืม
โอ้โหเป็นกล้อง
อืม
นี่ผมไม่เล่น
อืมผม
นี่คือผมเล่นเป็นตัวโครงกระดูกครับทุกคน เป็นตัวที่ค่อน
ผมเล่นเป็นโกงนะครับ
เป็นตัวที่ค่อนข้างกากนะไม่ต้องสนใจอะไรมาก
ผม ไม่สนใจ
มันเป็นแค่ตัวอีเวนต์ไงมันก็เลยดูเท่ๆหน่อย ผมเอาเข้ามาเพราะว่ามันจะได้กลมกลืนอ่ะกลมกลืนทุกคนรู้จักคำว่ากลมกลืนไหม
มิสเตอร์วัน
ไม่ต้องเรียกมิสเตอร์วันเขาไม่อยู่
อ่ะแล้วคุณเป็นมิสเตอร์อะไรล่ะครับ
ผมมิสเตอร์ซีโร่หรือเรียกอีกอย่างเรียกอย่างหนึ่งว่าเขียนดีก็ได้เนี่ย
นี่คุณมิสเตอร์ซีโร่นะครับ
ความจริงเรียกเขียนดีก็ได้ เนี่ยเสียงเสียงของมิสเตอร์โฟเนี่ยเสียงคล้ายๆกับ มิสเตอร์ทูเลยนะ มิสเตอร์ทูเสียงเขาก็จะแบบออกแนวแบบนี้แหละ
ครับผม เอ้า
เอ้าเกมจบแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ว้าว ว้าว ว้าวเอ้าเอ้าอะไร
อ๋อไอคนที่เล่นเป็นกล้องวงจรปิด เขาออกใช่
อ๋อครับ
มิสเตอร์ซิกออกทำไมหรือ
ใช่มิสเตอร์ซีโร่
หลุด
สงสัยจะเป็นเน็ตของเขาอีกแล้วโอเคโอเคเราจะพาทุกคนครับไปสุ่มตัวละครกันนะครับผมมีเงินหมื่นสองครับสามารถสุ่มตัวละครได้หนึ่งตัวละครนะครับวิธีการสุ่มนะครับเราก็กด
หลุดหลุดหลุด
เข้ามาเลยนะครับแล้วก็นี่ครับผมหนึ่งหมื่นบาทนะครับเสียเข้าไปเต็มๆครับปึ๊ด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 เลือกหนึ่งใบนะครับไพ่หนึ่งใบไพ่อะไรก็ได้นะครับเอาขอใบที่สองครับทุกคนผมขอใบที่สอง เป็นแฮกเกอร์แฮกเกอร์มีไปแล้วเสียดายครับทุกคนไม่เป็นไรครับ
เสียดาย
เสียดายแบบไม่ค่อยเสียดายเข้าใจไหม เขาเปลี่ยนตัวละครเป็นแฮกเกอร์ก่อนนะครับทุกคน
<laughs>
คือจะบอกว่าใครอ่ะที่แบบสมมติว่าเลื่อนรถเนี่ยมาอยู่กับแฮกเกอร์ได้นะเพราะว่าปุ๊บเผื่อสมมติว่าสุ่มท่าเราได้เป็นท่าฮิวอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมแบบว่าสุ่มท่าเราได้เป็นท่าฮิวอ่ะ
อ๋อเข้าใจ
ก็เลยแนะนำให้อยู่ด้วยกันไปก่อน
เอ้าเราเป็นเราเอ้ยเราเป็นเราเป็นโจร
ก็ไปเจอกันหมดแหละ มา
คุณอาโอวีกันหมด
แล้วนี่ครับทุกคนเราได้มาปล้นที่พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ล้านปีนะครับ
พิพิธภัณฑ์ อาร์ ซี ดี ไม่ใช่
ผมจะเดินไปตรงๆเลย
จะเดินไปตรงๆแบบขา เอ้า
เฮ้ยระวัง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 
เอ้า
นี่ครับผมเห็นกล้องจะบีดอยู่ตรงหน้าผมแต่เขาไม่รู้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเค
มิสเตอร์ซีโร่มิสเตอร์ซีโร่ฉัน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 หลุด
ว่า ฟันหลุด
อืมฉันหลุดฉันหลุดออกจากเกมไงล่ะมิสเตอร์ซีโร่
หลุดจริงเหรอ
หลุดจริงๆมิสเตอร์ซีโร่
ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับผมก็คนในทีมเราเป็นไข้ครับแต่ไม่ใช่โควิดโอ้อู้อู้อู้โดนยิงโดนยิงอู้อู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บอู้อู้อู้เจ็บเจ็บอู้อู้
ครับ
เจ็บใช้ได้ครับทุกคน
ระวังด้วยนะมิสเตอร์เรียบร้อยครับมิสเตอร์ซีโร่โดนยิงออกไปแล้ว
ร้อย เรียบร้อย
<laughs> โดนยิงใส่คอแมว
ตอนนี้มิสเตอร์ซีโร่นอนไปลากมะม่วงไปแล้วนะครับ
ลากมะม่วงเหรอ
อืมใช่ครับนอนไปลากมะม่วงไปแล้วครับ
ต้องมีคนช่วยนะจ๊ะ
ถ้าถ้ามีคนช่วยก็จะรอดนะครับแต่ถ้าโดนยิงอีกก็จะนอนเป็นรากมะม่วงของจริง
ขอลองให้ได้ท่าหิวแค่นั้นเอง
อ้าว
ร้อยครับแตกหมดตี้ครับ
เรียบร้อย
ตายหมดเลยเหรอ
เรียบร้อย
อะไรได้เงินศูนย์บาทเนี่ยนะ
ตาย ตายครับ มีแค่สองคนครับตายหมดยกตี้ครับ
ได้เงินสามร้อยสามสิบโอเคอยู่
<laughs> จบเร็วเกินไปบอกครับ
สงสัยจะจบเร็วไป
จบหมดไปแล้ว
ข้าเจ้าว่าอย่างนั้น ขออีกสักหนึ่งตาแล้วกันเนาะ
ได้เลยได้เลยมิสเตอร์ซีโร่
เนี่ยใช่เสียงเหมือนเสียงมิสเตอร์โฟคล้ายๆกับเสียงของมิสเตอร์ทูเลยแบบเสียงอ้วนๆแอบๆอย่างเงี้ย
อืม
ความจริงเขาไม่ได้อ้วนนะเขาเป็นคนดี
อืม อืม เอามิสเตอร์ซีโร่หายไปไหนแล้วครับ
แอบอยู่ข้างบนนะ
ตัวแอบอยู่ข้างบน
ความจริงไม่ต้องเสียงเข้มหล่อแบบนี้ก็ได้ปกติเสียงปกติเอาก็ได้
ถ้ามันเสียแบบนี้อ๋อ
<laughs>
มันเป็นเสียงแบบนี้อยู่แล้วยังไม่ได้ทำเสียงอะไรเลยนี่
โอเคโอเคโอเคเอ้า อ้ำพัชราภาเขาเป็น เขาเป็นไอ้นี่ไงแต่ชื่อชื่อตัวละครเขาชื่อว่าคุณอ้ำ S E E นั่นน่ะ
เออช่วยนี้ด้วย
เขาเป็นเขาเป็น customer ก็คือว่าเป็นกล้องวงจรปิดความจริงเว้นแฮกเกอร์ไว้ก็ได้นะความจริงอ่ะ
ผมเป็นโจร
อ่าเป็นโจรเหมือนกันสบายสบาย
เล่นเกมครับพี่น้องเล่นเกมยิงคน วันนี้เราเข้ามานะครับ
มามามา
เล่นเกมยิงคนกันเถอะพี่น้อง
โต๊ะหายหมดเลย
แฮกเกอร์อยู่ไหนครับ
แฮกเกอร์อยู่บ้านครับ
เป็นใครนะ เมื่อกี้เหมือนคนโดนผ่าเมื่อกี้เลย
ไม่มีหรอกคนเดินผ่านบ้ามากบ้าบอ
ทางนู้น
เป็นไปได้อันใดไม่มีคนเดินผ่านหรอก
อ๋ออ๋อขโมยต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ขโมยต่อหน้าต่อ
วิ
ที่
กล้องก็เปล่า
แอบขโมยแอบขโมยหมวกผู้โดยสาร มันเกิดภาวะโลกร้อนหรือว่าอะไรขึ้นทำไมมีแต่เสียงรถอะไรเต็มไปหมด
อืม หนาวไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ามันก็หมด
การเป็นแฮกเกอร์นะครับทุกคนก็เป็นสิ่งที่ดีครับทุกคน
หา
หยอกเล่นนะครับเราไม่ควรเป็นแฮกเกอร์หรอก
อุ้ยใครปาระเบิด
ตอนนี้ครับผมมาขโมยของที่ดีที่สุดนะ
ระเบิดควันนะครับ
นั่นก็คือไอติม
โอ้ย ไม่
ไม่ดีเลย
ไม่
มีใครล้มหรือเปล่า
แน่นอน กล้องยังอยู่ข้างในอยู่เลย
ยังจะทำแบบ
กล้องออกมาแล้วกล้องออกไปแล้ว
ยังจะทำวันนี้เลย ฮะ แล้ว
เยี่ยม
มีคนช่วยยัง
มีแล้ว
เออเออเออแฮกเกอร์ช่วยหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่เห็นมุมกล้องมัน
แฮกเกอร์กำลังขโมยมีดอยู่ด้วยซ้ำไป
ท่านแน่ ไปไหนกัน
เอา
รีบรีบรีบ
ท่านแน่ไม่เนียน
รีบขนขนเงินไปเถอะ
โอ้มีคนปาระเบิดควันด้วยโอ้
นี่เราเลื่อนรถตอนไหนเนี่ย
โอ้ยยิงไหมล่ะ
เฮ้ย
เจอใครแวบๆ
ขอขอร้องให้สุ่มได้อู้อู้อู้อุ้ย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  แย่แล้วแย่แล้ว
ปิ้ว
เอาสรุประทึกใจเลย ใช่ไหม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  ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โห
ขอลองให้ได้ท่าฮิวแล้วกัน เออได้ท่าอะไรก็ไม่รู้
วิ่งความเลย
ได้ท่าวิ่งเปรี้ยววิ่งแบบรวดเร็ว